สวัสดีครับ ขอต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่การเรียนพลศึกษานะครับ ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วว่าในสถานการณ์แบบนี้นะครับ การเรียนออนไลน์นั้นเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ในทางวิชาพลศึกษาของเรานะครับ ก็ได้จัดทำวิชาเรียนที่เกี่ยวข้องกับการทดสอบสมรรถภาพทางกายนะครับ ซึ่งนักเรียนอาจจะเคยทดสอบมาบ้างแล้ว แต่ว่าในแต่ละปีนักเรียนจะมีการทดสอบสมรรถภาพทางกาย เพื่อดูความแข็งแรงของร่างกาย เพื่อดูพัฒนาการทางด้านทักษะกีฬาต่างๆนะครับ รวมไปถึงความแข็งแรงของระบบหายใจ ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนักส่วนสูง เราก็จะมีการทดสอบทั้งหมดทั้งสิ้นเลยนะครับ ซึ่งในเนื้อหาแรกนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการพัฒนาสมรรถภาพทางกายนะครับ นักเรียนก็จะได้เรียนรู้ถึงองค์ประกอบต่างๆ ว่า ในร่างกายของเราเนี่ยประกอบไปด้วยทักษะใดบ้างที่เราจะต้องทดสอบ และ กีฬาที่เล่นกันอยู่ทุกวันนี้มันจะถูกแบ่งออกเป็นแบบไหนบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวติดตามได้เลยนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพทางกายนะครับ นักเรียนจำเป็นจะต้องรู้เรื่องของกลุ่มฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่มีผลกับร่างกายของเราเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นตอนตื่นหรือว่าตอนนอนนะครับ ฮอร์โมนชนิดนี้ก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา ซึ่งชื่อว่าคอร์ติซอลนะครับ คอร์ติซอลเนี่ยเป็นกลุ่มฮอร์โมนชนิดหนึ่งนะครับที่อยู่ในร่างกายของเราสร้างขึ้นมาจากต่อมหมวกไตเพื่อทำงานนะครับตอบสนองความเครียด และยังเป็นบทบาทสำคัญในการช่วยกระบวนการต่างๆ ภายในร่างกาย เช่น การกระตุ้นตับให้สร้างน้ำตาลออกมาสู่กระแสเลือด การควบคุมปริมาณน้ำในร่างกาย หรือว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา คอร์ติซอลเนี่ยจะหลั่งออกมานะครับมากที่สุดตอนไหนนะครับ ก็คือร่างกายของเราเนี่ยเมื่อมีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับ ก็จะมีช่วงเวลาที่แตกต่างกันไปนะครับ โดยหลังจากการหลั่งมากที่สุดนะครับ จะหลั่งมากที่สุดในตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายของเรานั้น ตื่นตัวพร้อมทำงานทำกิจวัตรของเราเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วสารตัวนี้ก็จะค่อยๆลดลงในขณะที่เรากำลังจะเข้านอน แต่ถ้าเกิดว่าวิถีชีวิตของเรานั้นเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม หรือบางคนชอบนอนดึกกินดึกนะครับ ร่างกายของเราก็จะมีการหลั่งสารตัวนี้ออกมาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสารคอร์ติซอลเนี่ยมากเกินไปทำให้เมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตหรือว่าระบบการเผาผลาญของร่างกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไขมันและโปรตีน จะทำงานผิดปกตินะครับจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดสารตัวนี้ หลั่งมากเกินไปจะทำให้ระบบเผาผลาญของเรานั้นทำงานผิดปกติทำให้รู้สึกหิวในเวลากลางคืน จะส่งผลให้เกิดน้ำตาลในเลือดสูงขึ้น แล้วก็มีการสะสมไขมันเพิ่มมากขึ้น เป็นเหตุผลที่ทำไม เราถึงมีน้ำหนักตัวขึ้น หรือมีไขมันสะสมขึ้น เนื่องจากว่าเรารู้สึกหิวในเวลาตอนกลางคืน หรือว่า ในช่วงเวลาที่ร่างกายของเรานั้นทำงานมากจนเกินไปนะครับ บทเรียนที่1นะครับเรื่องของสมรรถภาพทางกายหรือว่า physical fitness นะครับหมายถึงสภาวะของร่างกายนะครับที่อยู่ในสภาพที่ดี เพื่อช่วยให้บุคคลสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ลดอัตราความเสี่ยงของปัญหาสุขภาพได้อย่างมากมายนะครับ การออกกำลังกายนะครับ สร้างความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับร่างกาย เพื่อทำกิจกรรมการออกกำลังกายได้อย่างหลากหลายนะครับ บุคคลที่มีสมรรถภาพทางกายที่ดีจะสามารถปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ออกกำลังกายเล่นกีฬาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งคนที่ออกกำลังกายอย่างบ่อยครั้ง หรือว่ามีการเคลื่อนไหวร่างกายอย่างบ่อยครั้งเนี่ยทำให้เขาเนี่ยสามารถควบคุมน้ำหนักควบคุมร่างกายของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะครับ ไม่แปลกว่าทำไม เด็กสมัยนี้ถึงมีรูปร่างที่ ยังไม่อ้วนท้วนมากนัก ก็เพราะว่าเรามีการเคลื่อนไหวมีการขยับอยู่ ของตัวเองอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับเพื่อนหรือว่าวิ่งเล่นกันในระหว่างวันทำให้ เด็กๆเหล่านี้สามารถที่จะควบคุมน้ำหนักของตัวเองได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีประสิทธิภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับนักเรียนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ หรือว่าชอบความท้าทายเนี่ยครูขอแนะนำนะครับแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ ชื่อว่า Home Court นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่นักเรียนสามารถที่จะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านนะครับ มีให้เลือกหลายรูปแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นมีอุปกรณ์ก็ได้ หรือไม่จำเป็นต้องมีอุปกรณ์ก็ได้นะครับ เพียงแค่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ทำตามขั้นตอนนักเรียนก็จะได้ออกกำลังกายอย่างเต็มรูปแบบแค่วันละ 30 นาทีเนี่ยก็ช่วยทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยมีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ มากกว่านักเรียนจะนั่งอยู่หน้าจอเป็นเวลานานๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะแบ่งเวลาอีกสัก 30 นาทีเนี่ยเพื่อทำให้ เหงื่อออก หรือว่าทำให้ระบบต่างๆของร่างกายเนี่ยได้มีการเผาผลาญเพิ่มมากขึ้น และจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยนอนหลับสบายนะครับ เรื่องต่อไปนะครับเป็นคุณค่าของการออกกำลังกาย จริงๆเนี่ยคุณค่าของการออกกำลังกายเนี่ยมีมากมายขึ้นอยู่กับว่านักเรียนชอบตัวไหนนะครับ บางคนเนี่ยออกกำลังกายชนิดเดียวกัน แต่ได้คุณค่าที่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าความเต็มที่ในการออกกำลังกายนั้น ก็มีความแตกต่างกันไป บางคนออกกำลังกายมากก็ได้มาก บางคนออกกำลังกายน้อย ก็อาจจะได้น้อย หรือว่าบางคนออกกำลังกายน้อย แต่มีความเข้มข้นมากกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณค่าของการออกกำลังกายแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับความหนักเบาแล้วก็ความสม่ำเสมอของการออกกำลังกาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงเพิ่มมากขึ้น สร้างสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถทำให้พวกเราเนี่ยมีบุคลิกภาพที่ดี การเดินการวิ่งอะไรต่างๆ ก็ดีขึ้นนะครับ กระตุ้นการเจริญเติบโตของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อส่วนสูงนะครับ หรือระบบต่างๆของร่างกาย ช่วยป้องกันโรคได้นะครับ สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายเราเองได้นะครับ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยของเราเนี่ยเราจะต้องสร้างเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ที่จะเข้าสู่ร่างกายเนี่ยมันจะเป็นตัวช่วยคัดกรองบรรเทาได้ด้วยนะครับ เกิดความคล่องตัวนะครับ ใครที่ มีน้ำหนักมากหรือว่ารูปร่างใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเราออกกำลังกายเนี่ยเราจะสามารถควบคุมร่างกายได้ดีนะครับ ควบคุมน้ำหนักได้ และสุดท้ายก็คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนักเรียนสามารถที่จะทำงานอยู่ในสังคมอยู่ในโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เรียกว่า เหนื่อยช้าแล้วก็หายเหนื่อยไวขึ้นนั่นเองนะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ทราบเรื่องของคุณค่าของการออกกำลังกายแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยการออกกำลังกายที่แท้จริงแล้วเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ ๆ ด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของ isolation movement และ compound movement นะครับ ซึ่ง 2 คำนี้มันจะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ เรื่องของการทำงานของร่างกาย และเรื่องของการ ออกกำลังกายการเล่นกีฬานะครับคำว่า isolation movement นะครับ นั่นก็คือการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อเพียงส่วนเดียวนะครับ หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ใครที่ชอบออกกำลังกายแบบใช้แขน เช่นการเวทเทรนนิ่งการยกเหล็กนะครับ ก็จะใช้แต่แขนเพียงอย่างเดียว หรือว่าเราจะออกกำลังกายโดยใช้ขาเพียงอย่างเดียว หรือว่านั่งติดกับเก้าอี้แล้วยกขา เราก็จะได้ พัฒนากล้ามเนื้อในส่วนขาเพียงอย่างเดียวนะครับ หรือว่าใครที่ชอบออกกำลังกายในแบบรูปหน้าท้อง เช่นการซิทอัพ ความแข็งแรงก็จะเกิดขึ้นกับหน้าท้องเพียงอย่างเดียวนะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องของ compound movement นะครับ ตัวนี้เนี่ย เราจะพูดถึงเรื่องของการใช้กล้ามเนื้อ มากกว่า 1 ส่วน หรือว่าใช้หลาย ๆ ส่วนพร้อม ๆ กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นฟุตบอลวอลเลย์บอล นะครับ ตะกร้อว่ายน้ำนะครับ ร่างกาย ที่ต้องใช้ส่วนต่างๆของร่างกายพร้อม ๆ กันนะครับ เราจะเรียกว่าเป็น compound movement นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะมีคำถามนะครับว่า isolation และ compound เนี่ย มีกีฬาชนิดใดบ้างที่นักเรียนคิดว่า มันแตกต่างกัน แล้วก็ กีฬาชนิดใดบ้างที่เล่นเฉพาะเจาะจงระหว่าง compound และก็ isolation นะครับ ต่อไปนะครับเมื่อเราออกกำลังกายมากมายแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาของความไม่พร้อมของร่างกายเนี่ยก็คือการเป็นตะคริวนะครับ หลายคนอาจจะเคยเป็นนะครับ หรือไม่เพียงแต่เป็นนักกีฬานะครับ เราเป็น บุคคลธรรมดาเนี่ยเราใช้ชีวิตประจำวัน เราก็อาจเป็นตะคริวได้นะครับ ซึ่งตะคริวเกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ จนจับตัวกันเป็นก้อน ไม่ว่าจะเป็นส่วนต่างๆ ของร่างกายอย่างกระทันหันนะครับตะคริวเนี่ยสามารถเกิดขึ้นได้ทุกส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนขา นะครับ คอก็เป็นได้นะครับ รวมไปถึงแต่ส่วนมากแล้วเนี่ยขาเนี่ยจะเป็นบ่อยนะครับ หนึ่งก็คือการออกกำลังกายอย่างหนักนะครับทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยขาดเลือดหรือว่าเลือดไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆไม่พอ การนอนนะครับ การนั่งการยืนหรือท่าทางที่มันไม่สะดวก เป็นท่าทางที่ผิดเพี้ยนไปนะครับทำให้ระบบไหลเวียนของเลือด หรือว่าเลือดนั้น ไปหล่อเลี้ยงไม่พอ ระบบหายใจทำงานผิดปกติไป ก็ทำให้เกิดการเป็นตะคริวได้ กล้ามเนื้อของเราเกิดความตึงเครียด เช่น เล่นกีฬาเป็นเวลานานๆทำให้มันเกิดการล้าหรือว่าเดินเยอะมาก เดินเยอะเกินไปนะครับ ก็เกิดการเป็นตะคริวได้นะครับ และภาวะเกลือแร่ในร่างกายของเรานั้นต่ำนะครับ รวมไปถึงร่างกายของเรานั้นขาดน้ำบางคน วิ่งเล่นทั้งวันแต่ไม่ได้กินน้ำเกลือแร่ก็เลยขาด น้ำตาลก็เลยตกนะครับ แต่หลักๆก็คือเมื่อร่างกายของเราขาดน้ำเนี่ย อาการเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับนักเรียนได้ ซึ่งอาการของ ตะคริวเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไป บางคนเป็นปุ๊บก็ต้องนอนบาดเจ็บ บางคนไม่เคยเป็นก็อาจจะ ปวดกล้ามเนื้อ ได้เลยนะครับ ส่วนบางคนที่เคยเป็นบ่อยๆ แล้วก็จะมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกันไปนะครับ ก็ต้องระวังในจุดนี้ด้วยนะครับ ต่อไปเป็นองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายที่แต่ละคนนั้นจะมีติดตัวอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางคนอาจจะมีมากมีน้อยก็ขึ้นอยู่กับสัดส่วนและร่างกายของแต่ละคนนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็น 9 กลุ่มใหญ่ ๆ ที่จะพูดถึงนะครับ 1 ก็คือความเร็วนะครับ เราก็จะวัด ระยะทางแล้วก็ ความสามารถในการเคลื่อนที่โดยใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือความคล่องตัวนะครับ ความสามารถในการเปลี่ยนทิศทางนะครับไม่ว่าจะเป็นการไปซ้ายไปขวาหน้าหลัง โดยใช้เวลาที่น้อยที่สุดนะครับ ตัวที่ 3 ก็คือการทรงตัวนะครับ การเดินบน สิ่งที่แคบๆ หรือว่าไม้กระดานแผ่นเล็กๆนะครับ โดยการทรงตัวที่ สามารถที่จะบรรลุเป้าหมายได้นะครับ หรือว่าเราใช้วิธีการหกกบก็ได้หกสูงก็ได้นะครับ ทรงตัวบนมือตัวเองก็ได้นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือความอ่อนตัวนะครับ การก้มการโค้งของร่างกายต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการโน้มศีรษะลงไปนะครับ แล้วก็เหยียดแขนลงไปแตะที่บริเวณเท้าของเราเองนะครับ ก็คือความอ่อนตัว ต่อไปนะครับก็คือ coordination นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประสาทและกล้ามเนื้อนะครับ เช่น ประสาทสั่งการให้มือนั้นไปหยิบจับสิ่งของตอบสนองได้อย่างรวดเร็วนะครับ ก็จะทดสอบร่วมกับ reflection ก็คือการตอบสนองของร่างกายนั่นเอง ต่อไปเป็น 3 กลุ่มใหญ่นะครับ เรียกว่า muscle endurance นะครับ ก็คือความทนทานของกล้ามเนื้อ ก็คือ การทดสอบที่เราจะ วิ่งใน ระยะทางที่ไกลๆ และก็สามารถที่จะใช้เวลาวิ่งได้อย่าง ต่อเนื่องนะครับ หรือว่าการทดสอบแบบ ยืนยกเข่าโดยกำหนด เวลานานๆนะครับ ดูความแข็งแรงดูความทนทานของกล้ามเนื้อนะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ muscle power หรือว่าพลังของกล้ามเนื้อ การวัดก็คือให้นักเรียนนั้น ขว้างสิ่งของหรือทุ่มสิ่งของภายในครั้งเดียวนะครับ หรือว่ากระโดดไกลภายในครั้งเดียวนะครับ ก็จะดูว่าพลังของกล้ามเนื้อของแต่ละคนนั้นมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ และเรื่องของ muscle strength ก็คือการวัดความแข็งแรงนะครับ การทำกิจกรรมที่ต่อเนื่องซ้ำๆนะครับ เช่นการดันพื้นนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับการทดสอบสมรรถภาพที่นักเรียนจะต้องทดสอบภายในโรงเรียนนะครับถ้าเป็นหลายคนเนี่ยก็อาจจะเคยทดสอบมาแล้วนะครับ แต่ว่าจะขอทบทวนให้อีกทีหนึ่งก็คือ การทดสอบแรกก็คือ body composition นะครับ การชั่งหนักวัดส่วนสูง แล้วก็นำค่าเหล่านี้มาคำนวณเป็นค่า BMI เพื่อที่เราจะหาดัชนีมวลกาย ความเสี่ยง อัตราความเสี่ยงของร่างกายต่างๆ เพื่อให้สะท้อนกลับไปยังนักเรียนว่าตัวของนักเรียนเองเนี่ยตอนนี้อยู่ในสภาวะแบบไหน แล้วก็ควรที่จะมีการปรับปรุงหรือว่าเพิ่มเติมส่วนต่างๆของร่างกาย ในรูปแบบไหนบ้างนะครับ นี่คือการทดสอบในส่วนแรก ส่วนที่ 2 ก็คือความอ่อนตัวนะครับ การนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ ก็วัดความอ่อนตัวของแต่ละคนนะครับ ส่วนที่ 3 ก็คือการดันพื้น 30 วินาที และการลุกนั่งหรือว่าการซิทอัพนั่นเองนะครับ 60 วินาทีนะครับ ส่วนที่ 5 นะครับ ก็คือเรื่องของการทดสอบยืนยกเข่า 3 นาที ก็เป็นการทดสอบระบบหายใจด้วย ระบบไหลเวียนของเลือดไปด้วยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็จะเริ่มทดสอบก็ต่อเมื่อนักเรียนนั้นได้ เปิดเทอมมาโรงเรียนนะครับ แต่ว่าในการเรียนในสัปดาห์ต่อไปเนี่ยเราจะไล่เรียงมาตั้งแต่เรื่องของ BMI เลย ซึ่งเป็นเนื้อหาที่ครูได้จัดเตรียมไว้แล้วใน คาบเรียนออนไลน์ BMI นั้นก็จะมี อีกชิ้นงานหนึ่งที่เป็นเกี่ยวข้องกับ หลังจากที่เราได้ค่า BMI ไปแล้ว เราก็จะนำค่า BMI เนี่ยไปบวกลบคูณหารต่อ หรือว่าไปหาค่าอื่นๆต่อเพื่อดู ดัชนีของนักเรียนต่อไปว่านักเรียนตอนนี้ มีการอยู่การกินและการออกกำลังกายมากน้อยเพียงใด แล้วก็ ควรเพิ่มหรือว่าลดความเสี่ยงอย่างไรบ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปติดตามอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปมาถึงปัญหาในการทดสอบสมรรถภาพนะครับ ครูได้รวบรวมเอาปัญหาเอาเหตุการณ์ต่างๆ มาให้นักเรียนได้ดูได้วิเคราะห์ว่า นักเรียนบางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มปัญหานี้ก็ได้ แล้วทำให้ผลของการทดสอบนั้นไม่เป็นไปตามที่นักเรียนตั้งเป้าไว้นะครับหนึ่งก็คือนักเรียนเกิดความไม่พร้อมในการทดสอบสมรรถภาพ หรือนักเรียนอาจจะไม่เคยทำ ไม่เกิดความมั่นใจหรือทำไปแล้วคิดว่ามันไม่ถูกต้อง ผลการทดสอบก็เลยออกมาไม่ดีนักนะครับ2ก็คือนักเรียนขาดการอบอุ่นร่างกายอย่างถูกต้อง ขาดกระบวนการการอบอุ่นร่างกาย หรือทำไปแล้วเนี่ยทำไม่เต็มที่ทำไม่ถูกจุด ก็เวลาไปทดสอบเนี่ยมันก็จะเกิดการ ที่เราทำได้ไม่ถูกต้อง แล้วก็เกิดการบาดเจ็บขณะการทดสอบสมรรถภาพได้ 3 ก็คือนักเรียนรู้สึกประหม่าแล้วก็เขินอายนะครับ อาจจะด้วยสิ่งแวดล้อมหรือสายตาจากเพื่อนๆนะครับ หรือว่าความไม่พร้อมต่างๆทำให้ นักเรียนไม่กล้าทำนะครับ การปฏิบัติการทดสอบสมรรถภาพของนักเรียนผลก็เลยออกมาได้ไม่ดี 4 ก็คือนักเรียนมีสุขภาพที่ไม่สมบูรณ์แข็งแรง หรือมีโรคประจำตัวนะครับ อันนี้นักเรียนก็อาจจะ ถูกหยิบยกไป อาจจะไม่ได้ทดสอบนะครับ 5 นักเรียนมีน้ำหนักที่ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐาน หรือมีน้ำหนักที่เกินเกณฑ์มาตรฐาน บางรายการทดสอบนักเรียนอาจจะทดสอบได้ไม่ดีนักนะครับ 6 ก็คือการปฏิบัติการทดสอบนั้นไม่ถูกต้องก็เลยเกิดการล่าช้า และต้องมีการทดสอบใหม่เป็นครั้งคราว ระบบหายใจของนักเรียนยังไม่แข็งแรง ทำให้การทดสอบนั้น เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับ บางทีเนี่ยเพื่อนอาจจะทำได้แบบสมบูรณ์แบบ 3 นาที ก็สามารถทำได้แต่ของเรานั้นต้องหยุดพักแล้วก็ เริ่มใหม่หยุดพักแล้วก็เริ่มใหม่ทำให้ผลของการทดสอบอาจจะออกมาไม่ดีนัก เกิดการบาดเจ็บขนาด ปฏิบัติกิจกรรมนะครับ แล้วก็ก่อนที่นักเรียนจะมา ทดสอบเนี่ยนักเรียนขาดการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง ก็เลยไม่เกิดความชำนาญในการทดสอบสมรรถภาพนั่นเอง ก็ถ้าเกิดว่านักเรียนอยู่ในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งในส่วนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าสามารถที่จะ ปรับปรุงหรือว่าเปลี่ยนแปลงได้นะครับ จากในเนื้อหาวิดีโอเนี่ยเดี๋ยวครูก็จะใส่เนื้อหาวิดีโอเพิ่มเติมให้หลังจากที่เราจบเนื้อหานี้ การทดสอบแต่ละอย่างก็จะ สอนอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วนักเรียนก็จะกลับไปฝึกมา ถ้าเกิดว่าเราสามารถฝึกตัวเองได้แล้วสามารถทำได้ในเวลาที่กำหนดปุ๊บเนี่ยไม่เกิดการบาดเจ็บ หรือไม่เกิดการเขินอายมีความพร้อมในการทดสอบ รับรองว่าผลการทดสอบจะออกมาในเกณฑ์ที่ ดีแน่นอนนะครับ หลังจากที่เราได้ทราบนะครับปัญหาในการทดสอบแล้วนะครับ หวังว่านักเรียนนั้นจะไป เสริมสร้างสมรรถภาพของตนเองนั้นให้ดีขึ้นตามจุดที่นักเรียนคิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับการทดสอบนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผลการทดสอบในระดับมัธยมนะครับ อายุตั้งแต่ 13 ถึง 18 ปี ก็ขอให้นักเรียนนั้นได้เทียบเคียงนะครับ อายุของตัวเองให้ตรงนะครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิง เกณฑ์ของแต่ละประเภทก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ เกณฑ์การทดสอบก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ โดยที่ในแต่ละ การทดสอบนั้นครูจะได้มาร์ก จุดที่เรียกว่าเป็น กรอบสีเหลือง นั่นคือกรอบที่ สมส่วนหรือว่ากรอบที่ผ่านเกณฑ์ นะครับ เป็นกรอบที่ผ่านเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวครูจะค่อยๆเลื่อนไปทีละ ผลการทดสอบจนครบทุกผลการทดสอบ ถ้าเกิดว่าใครดูไม่ทันก็กดหยุดแล้วก็ถ่ายรูปไว้ได้หรือว่าแคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ไปที่ผลการทดสอบแรกเลยนะครับ ผลการทดสอบที่1นะครับ เป็นผลการทดสอบของ ดัชนีมวลกายหรือว่า BMI นะครับ ก็จะมีกรอบสีเหลืองของเพศชายและเพศหญิงนะครับ ตรงกลางก็จะเรียกว่าสมส่วนนะครับ นั่นคือเกณฑ์ที่ สมบูรณ์ผ่านนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการดันพื้น 30 วินาทีนะครับ แบ่งออกเป็นเพศชายและเพศหญิง ตรงกลางก็จะเขียนว่าระดับปานกลางนะครับ ก็คือเกณฑ์ผ่านนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการลุกนั่ง 60 วินาที เพศชายและเพศหญิงนะครับ ตรงกลางจะระบุว่าปานกลางหรือผ่านนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบนั่งงอตัวไปข้างหน้านะครับ ของเพศชายและเพศหญิง ตรงกลางก็จะระบุว่าปานกลางนะครับ ซึ่งหน่วยวัดจะเป็นเซนติเมตรนะครับ หรือว่าเกณฑ์ผ่านนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบยืนยกเข่า 3 นาที เพศชายและเพศหญิง หน่วยวัดเป็นจำนวนครั้งนะครับ ตรงกลางระบุว่าปานกลางหรือทดสอบผ่านนั่นเองนะครับ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะเป็นผลการทดสอบของนักเรียนตอนเปิดเรียนทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยหากใครดูไม่ทันให้กดย้อนกลับไปดูได้นะครับ สรุปเลยนะครับว่าสมรรถภาพทางกายแล้วเนี่ยสำคัญและจำเป็นอย่างมากที่นักเรียนจำเป็นจะต้องมีนะครับ บางทีคนเราเนี่ยอาจจะลืมออกกำลังกายเป็นเวลานานเป็นปีๆแต่ว่าทำไมเราถึงมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ ยังอยู่ได้ นั่นก็เพราะว่า ในสมัยก่อนเนี่ยนักเรียนมีการวิ่งเล่นมีการเดินเป็นจำนวนมากทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ ชีวิตประจำวันได้อย่างไม่เจ็บป่วย แต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเราอายุเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับ นักเรียนอาจจะเป็นคนที่นอนดึก อาจจะเป็นคนที่กินในช่วงเวลาดึกๆ อาจจะมีภาวะความเครียดการทำงานดึกขึ้น ร่างกายของเรียนก็จะทำงานหนัก ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยเขาจะไปเสริมสร้างไปเป็นตัวช่วยพยุงให้เกิดความสมดุลของร่างกายเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันจะเป็นผลตอบแทน ถ้าเกิดว่าเราสะสม ร่างกายให้เราดีขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าเกิดว่า วันนี้นักเรียนยังไม่เริ่มออกกำลังกาย แล้วไปเริ่มออกกำลังกายตั้งแต่อายุ 30 เป็นต้นไป ความเข้มข้นณตอนนั้นก็อาจจะลดลง เพราะว่าเราไม่มีกำลังมากมาย อาจจะไม่มีเวลามากมายที่จะออกกำลังกายก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้แบ่งเวลา วันละสัก 30 นาทีนะครับ เพื่อมาออกกำลังกายนะครับ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กับครอบครัวนะครับ หากิจกรรมทำร่วมกันนะครับ ให้มันเกิดสุขภาพที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือการเลือกกินอาหารก็ได้นะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ ในสัปดาห์ต่อๆไปก็จะเป็นเรื่องของการทดสอบ วัดค่า BMI นะครับ หรือว่า BMI BMR TDEE นะครับ เป็นการเผาผลาญของร่างกาย หรือปริมาณการใช้พลังงานในแต่ละวัน ซึ่งบทเรียนนี้เป็นบทเรียนที่สำคัญมากนะครับ เรียนจะสามารถที่จะควบคุมร่างกายของตนเองได้ และจะรู้ว่าแต่ละวันนั้น นักเรียนควรจะกินอาหารอย่างไร และกินอาหารในปริมาณที่เท่าไหร่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ